สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6จะมานำเสนอเรื่องการอธิบายการทำงานของเซลล์ประสาทค่ะ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวเกวีหงพนาเลขที่19ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐวดี หยงโสภาเลขที่ 24 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิธานวเตเลขที่ 30 ค่ะ
ดิฉันนางสาวกีรันทุกคนเลขที่ 34
เซลล์ประสาทจะมี 2 ส่วนที่สำคัญคือ cell body กับ nerve fiber ในตัว cell body จะมีนิวเคลียส นิวโรพลาซึม และส่วนที่แยกออกจาก cell body จะมี 2 ส่วนคือเดนไดรต์กับแอ็กซอน แอ็กซอนจะเป็นสายยาว มีเยื่อหุ้มไมอีลินหุ้มอยู่ ส่วนเซลล์ชวันคือเปลือกชั้นนอกทำหน้าที่สร้างเยื่อไมอีลิน และระหว่างรอยต่อก็จะเป็น node of Ranvier เป็นบริเวณข้อต่อค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็น axon terminal ในแอ็กซอนมีสารภายนอกเซลล์เป็นบวก มีโซเดียมไอออนสูงกว่าภายในเซลล์ ภายในเซลล์มีโพแทสเซียมเป็นลบ และมีโพแทสเซียมไอออนมากกว่าภายนอกเซลล์ ภายในเซลล์มีกรดนิวคลีอิกและโปรตีน
ระยะแรกระยะพัก ช่องโซเดียมประตูจะปิด และโพแทสเซียมประตูจะปิด แต่เซลล์ยังรักษาศักย์ไฟฟ้าไว้ได้ เพราะการทำงานของโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ระยะที่ 2 ระยะ depolarization ช่วงแรก มีการกระตุ้นช่องโซเดียมเริ่มเปิด โซเดียมไอออนเข้าสู่ในเซลล์ ถ้ากระตุ้นถึงระดับ threshold จะเกิด action potential แต่ช่องโพแทสเซียมยังปิดอยู่
ระยะที่ 3 นะคะ depolarization หลังทำให้ช่องโซเดียมเปิดประตูมากขึ้น แต่โพแทสเซียมมีประตูยังปิดอยู่ทำให้โซเดียมไอออนเข้าเซลล์จำนวนมากทำให้ศักย์ไฟฟ้าด้านในมีค่าเป็นบวก ระยะที่ 4 นะคะ depolarization ช่องโซเดียมปิดแบบไม่พร้อมใช้งาน โซเดียมไอออนไม่สามารถเข้าเซลล์ได้ ส่วนช่องโพแทสเซียมประตูเริ่มเปิด โพแทสเซียมไอออนผ่านออกนอกเซลล์ศักย์ไฟฟ้ามีค่าเป็นลบ ระยะที่ 5 นะคะ hyperpolarization ช่องโซเดียมเปลี่ยนสถานะจากแบบปิดไม่พร้อมใช้งานเป็นปิดแบบพร้อมใช้งาน โซเดียมไอออนยังไม่สามารถเข้าผ่านเซลล์ได้ ช่องโพแทสเซียมเปิดอยู่ โพแทสเซียมไอออนผ่านออกนอกเซลล์ ศักย์ไฟฟ้าเป็นลบมากกว่าในระยะพัก และช่องโพแทสเซียมปิด ศักย์ไฟฟ้าจะเข้าสู่ระยะพักค่ะ